กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ และช่วงนี้ค่ะเราจะมารับฟังบทสรุปความสำเร็จของการจัดประชุมจากคุณวีระยุทธ ละออเอี่ยม ผู้บริหารระดับไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์ไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
ทีนี้เรามาดูครับเรื่องอะไรอีกเรื่องของเราจะเห็นข้อบกพร่องข้อดีข้อเด่นของคนอื่นและนำมาปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่ตินะ พี่นะครับคนกิฟต์คนนี้แปลกอย่างตัวเองทำยังเขาไม่ได้แต่ชอบติ ทำไมเราไม่พัฒนาตัวเองนะครับให้มาพัฒนาให้มันเก่งกล้าขึ้นการประชุมให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับติอยู่นั่นแหละนั้นอย่าตินะแต่ต้องแก้ไขและปรับปรุงอย่าติกันนะครับถ้าติได้ ในสิ่งที่ควรติอย่างผมเนี่ยติได้นั้นอยากจะบอกทุกคนที่เป็นผู้นำเนี่ยมีอะไรอยากสั่งสอนไดมอนด์มั่งครับ ฮัลโหล สอนได้นะ พูดได้สอนได้ไม่ถือนะเป็นคนที่สนุกนะแล้วก็อย่าหนีห้องประชุมอ้างว่าส่งของ วันประชุมมันส่งไม่ส่งวันไหนเพราะประชุมบอกส่งของวันอื่นมันไม่ทำมันจะทำวันประชุมเนี่ย ใช่ไหม เจอใช่ไหมเราด้วยเปล่าทำนำอ่ะ <laughs> ทำให้ลูกทีมเห็นนะ อย่าเบื่อห้องประชุมอ้างว่าติดธุระ อะไรก็ติดธุระหน้าตามันก็ไม่น่ามีธุระอีพวกนี้ นะอ้างติดธุระตลอดนะแล้วก็ อย่าคิดว่าประชุมไร้สาระอ้าง เบื่อพูดแต่เรื่องเก่าๆนั้นเรื่องเก่าไม่ใช่หรือที่ทำให้ผมยิ่งใหญ่ทุกวันนี้เพราะเรื่องเก่าใช่ไหม นั้นถ้าใครเบื่อของเก่าชีวิตทุกคนล่มสลายแน่นอน นะครับใช่หรือไม่ พี่แต่งงานยัง เก่าไหมครับคนที่บ้าน <laughs> เก่าไหมเก่าแต่เบื่อไม่ได้นะนะครับ อย่าเป็นอาจารย์พิเศษสอนเองคนนี้รู้ครับฟังอะไรรู้หมดสามารถสอนคนอื่นได้แต่เขาไม่เชื่อ เห็นไหมฮะเพราะเก่งไง <coughs> พูดไปพูดมาที่ผมพูดได้ดีไหมดีสมัครไหมไม่เอา ทำไมอ่ะถ้าผมสมัครผมต้องพูดเก่งอย่างคุณผมไม่เอาหรอก เนี่ยสิ่งนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าระมัดระวังประการต่อมาครับอย่าเป็นนักเรียนพิเศษเรียนเองที่บ้านดูเน็ตดูทีวีดูซีดีได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตเราตกอับไปเยอะแล้วนะครับและสุดท้ายเนี่ยเป็นคนไม่กล้าไงนะครับพี่น้องครับเริ่มการประชุมเริ่มจากกลุ่มเล็กๆนะครับ จากกลุ่มเล็กที่ไม่มีอะไรเลยจากคนที่ไม่กล้า ภรรยาผมก็ไม่ค่อยชัดเจนในช่วงแรกๆพูดไปก็ไม่มันมีความรู้สึกมันมันขัดมันเขินแต่เมื่อเราใช้สินค้าแล้วทำอยู่ประจำจนเกิดความเคยชินนี่ฮะมันก็ก่อเกิดพลังของการประชุมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับและการประชุมทุกครั้งต้องสนุกนะครับอย่าเครียดนะ อย่าทำให้คนฟังเครียดเด็ดขาดอย่างผมเองผมไปไหนผมสนุกนะ ผมบอกทุกคนเวลาฟังผมพูดไม่หัวเราะผมหัวเราะเองได้ ผมไม่ง้อนะคนฟังเนี่ย ผมหัวเราะเองนะนะฮะนั่งยืนพูดจนต้องนั่งพูดนะครับที่ไปแฟนคลับเยอะขับไม่ให้พูด นะเนี่ยสนุกสนานกันไปนะครับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ นะครับหัวเราะจนจุกนะหัวเราะจนต้องปาดน้ำตา นะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เขาบอกว่าลุงยุทธพูดสักคนหัวเราะฟันร่วงบอกเปล่ามันร่วงมาก่อนหัวเราะ นะแล้วก็ทำให้คนมีความสุขได้ฮะจนก่อเกิดพลังอันยิ่งใหญ่เห็นไหมจะมีงานประเพณีกุศลสงกรานต์นะครับทำพิธีแบบไทยๆขอขมาลาโทษกันลูกทีมขอขมาแม่ทีมแม่ทีมก็ขอขมาลูกทีมต้องขอขมานะแม่ทีมที่เตะลูกทีมมั่ง ก็โดนทำขจรได้ก็โดนเหมือนกันนะเนี่ยฮะมันจะเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่และความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากงานประชุมเนี่ยพี่น้องดูมันไม่น่าเชื่อแต่มันต้องเชื่อ ไม่ได้โอ้อวดแต่มีอวดนะครับรถคันแรกวอลโว่ราคาสองล้านสาม นะครับ ปันผล ได้มาหลายครั้งครับปีละล้านห้าแล้วปีนี้นะครับทุกปีได้มาตลอดตั้งแต่ทำมาตั้งปีสี่สองปันผลได้มาล้านกว่าบาทขึ้นไปจนปัจจุบันนี้ รางวัลชนะเลิศนะครับได้สองสามครั้งบ้าน กว่าสิบล้านนะครับแล้วหลังจากนั้นครับรถคันใหม่ปีสี่หก จากสี่หกถึงห้าสองเบนซ์เอสคลาสสามสองศูนย์คันนี้ราคาแปดล้าน จากเงิน Giffarine นะครับจากการประชุมนะแล้วก็รถคันใหม่คือวอลโว่ ราคาสามล้านเจ็ดนะครับ บ้าน ประมาณยี่สิบ ยี่สิบล้าน พี่นะครับผลเกิดจากการประชุมสิ่งสำคัญที่สุดครับ สิ่งที่เราได้รับการยกย่อง ครับจากหนังสือหลายฉบับหลายแขนง ติดตามสัมภาษณ์จากเมื่อก่อนเราเป็นคนจนเขาไม่สนใจเลยจะคุยไม่มีใครคุยเขากลัวเราไปยืมตังค์เขาแต่ชีวิตมันดีขึ้นมีคนตามหาเอาไปสัมภาษณ์ลงหนังสือเพื่อขายได้วันนี้ครับเราคิดว่าเราเป็นตัวเงินตัวทอง ไปไหนคนก็ชอบคุย <laughs> ชอบถามชอบพูดนะนะครับนักธุรกิจ สุภาพบุรุษนักขายแล้วก็ยนต์ชมมนุษย์ร้อยล้านจากร้อยบาทเป็นร้อยล้านเกิดจากการประชุมนะครับนะครับรางวัล นักธุรกิจยอดเยี่ยมการจัดอันดับผู้มีรายได้มากที่สุดนะครับการประชุมทำให้ลดทิฐิได้ สิ่งสำคัญที่สุดนะ เพราะอะไรมะถ้าเราไม่ลดเราก็ไม่อยากเข้าห้องเมื่อไม่อยากเข้าห้องท่านก็ไม่ได้ความรู้ใช่หรือไม่เมื่อลดแล้วท่านเข้ามาฟังนำทำตัวเองเหมือนน้ำแก้วเนี่ยในแก้วน้ำมันไม่มีน้ำอ่ะ และท่านสามารถรับความรู้จากคนอื่นได้ ตรงนี้มันหลากหลายนะสำคัญที่สุดครับเรื่องความขยันอย่างฉลาดเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ใช่คนโง่แต่ผมลืมฉลาด ลืมไปเรารับราชการเราถือว่าโอ้โหเกียรติศักดิ์ศรีมันเยอะมีคนใช้คนสั่งคนออกคำสั่ง หลังจากชีวิตเราแย่เนี่ยเรารู้แล้วชีวิตเราเนี่ยต้องมีอะไรทำอีก แต่เราทำไมไม่ทำหลังจากนั้นตกเย็นด้วยงานเราฉลาดแล้วครับเราไม่กินเหล้าเมายาเราไม่ไปทำอะไรที่มันเสียหายแล้วก็หันกลับมาช่วยครอบครัวทำ Giffarine สิ่งสำคัญที่สุดคือครอบครัวเนี่ยจากชีวิตครอบครัวที่ไม่เข้าใจกันมาทำ Giffarine แล้วมันจะเข้าใจ แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่เข้าใจใช่ไหม เพราะคนสองคนอยู่ด้วยกันมีแต่ปัญหามีไหมนี่คือเรื่องธรรมชาติ อันนี้ต้องเห็นใจนะเพราะผมเองเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเขาเล่าให้ฟังไม่ใช่เรื่องของผม ว่าผัวเมียคู่หนึ่ง เขานั่งผัวนั่งด้วยความเครียด เมียก็ถามผัวไปอะไรผัวก็ไม่ได้เป็นอะไรเมียก็พยายามนึกถึงความหลังแล้วก็บอกพี่จำได้ไหมเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะ หนูบอกกับพี่ว่า ตอนที่พี่เข้าหาหนูอ่ะหนูบอกกับพี่ว่าระหว่างติดคุกสามสิบปีกับเอาคนมาสู่ขอพี่จะเอาอะไรพี่เลือกเอา สุดท้ายพี่ก็พาคนมาขอหนู พี่จำได้ไหม ผู้ชายไม่ตอบแต่เครียด เครียดอะไรเนี่ยเครียดสิ ถ้ากูรับโทษวันนั้นสามสิบปีวันนี้กูพ้นโทษแล้ว นี่ อะไรคนหนึ่งโทรบอกเฮ้ยดีใจชิบเป๋งในวันนี้ อยู่มาสามสิบปีเมียเพิ่งตามใจ มึงว่าไงกูบอกกูจะฆ่าตัวตาย เมียบอกตามใจมึง ใช่ใช่ เรานะอย่าไปบอกนะอย่าห้ามพูดกับเมียนะ ห้ามพูดนะกูฆ่าตัวตายเมียตามใจนะ นะครับมันเหลือที่ว่าเรากล้าไหมกล้าเปิดใจ คือการการเปิดใจคนไม่จำเป็นต้องไปพูดเรื่องกิฟต์ฟรีเปิดใจในลักษณะของการเชื่อมสายสัมพันธ์ท่านพูดอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องกิฟต์ฟรีก็ได้และหลังจากนั้นเมื่อสายสัมพันธ์เกิดขึ้นท่านจะพูดเรื่องอะไรก่อนหลังก็แล้วแต่เรื่องของธุรกิจเรื่องของบริษัทเรื่องของสินค้าอันนี้ก็แล้วแต่นั้นสรุปนะครับว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องเกิดจากการประชุมเท่านั้น นะครับนี่คือการนี่ประสบการณ์ทั้งหมดนะจากวันนี้ครับความยิ่งใหญ่ของกิฟต์ที่เกิดขึ้นเกิดจากการประชุมแน่นอนนั้นพวกเราอย่าเบื่อห้องประชุม อย่าเบื่อเด็ดขาดถ้าท่านเบื่อนะนั่นหมายถึงท่านถอยหลังเข้าคลองในท้ายสุดท่านก็กลับไปเป็นลูกจ้างต่อ วันนี้ขอให้โชคดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะการจัดประชุมถือเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ ต้องทำควบคู่กันไปขาดกันไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจมือใหม่ หรือว่านักธุรกิจที่มีประสบการณ์มาอย่างเข้มข้น อย่างที่คุณวีระยุทธได้กล่าวไว้ค่ะว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด หากเราหมั่นเรียนรู้ พยายามศึกษาเพิ่มเติม เราก็จะยิ่งเก่งและประสบผลสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราหมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้เป็นประจำทาง Giffarine Channel สวัสดีค่ะ